สวัสดีครับ วันนี้มาดู game wwe ทู เค ยี่สิบสี่ กัน คลิปนี้มาดูโหมด My Faction ก็จะเล่นอีเวนต์ ก็สืบเนื่องจากกาชาแพ็คจากคลิปที่แล้วนะ เป็นกาชาแพ็คสุดท้ายครับ ก็คือจะไม่มีแพ็คใหม่ๆเข้ามาแล้ว ที่เหลือก็น่าจะเป็นแบบ rerun แต่อีเวนต์เนี่ยคิดว่าน่าจะมียันสิ้นปีเลย แต่พอขึ้นปีหน้าปั๊บเนี่ย เขาก็จะปิดโหมดออนไลน์นะ ก็รวมถึงโหมดนี้ด้วย ฉะนั้นก็คือ ระยะเวลาที่เหลือก็ให้ปลดล็อกตัวนะ ปลดล็อกได้เท่าไหร่ยิ่งดี มา มาเล่นอีเวนต์อันหยอมแหยม ดูรางวัล สามพัน point ไม่พอแม้กระทั่งเปิดกาชา โอ้โห ก็มาดูแมตช์ แมตช์เป็น one on one กติกาธรรมดาเลย มี ดี คิว มีติดเชือก อันนี้จะเจอกับชินสุเกะนากามูระ เจอนาชิน อันที่สองกติกาเดียวกันเลย อันนี้จะเป็นเจอกับฟินบาเลอร์ เจอพี่โหน่ง <laughs> มาเอาของนาชินก่อน หลังไมค์ครับ แอดก็ไปฟาร์มเปิดจนได้มาแล้ว แรนดี้ออตันศูนย์เก้านะ ใช้แรนดี้แล้วกัน ไปลุย เจอกับการ์ดในแพ็คเดียวกัน
A third-generation wrestler, Randy Orton has proven himself time and time again as a paragon of a superstar.
เมื่อกี้เล่น มาตาหนึ่งอะ พลาด ท่าแพ้ โอ้ ย ห้ามประมาทเลย
Very few superstars look as relaxed and at home in the ring as Orton.
มาตา นี้เอาจริง แบบ
Like you said, Cole, he was born for this.
จริงจัง เน้นทุก ดอก
I don't think there's anywhere he'd rather be than in the ring tearing opponents apart.
จะไม่ พลาดครั้งที่สอง ครั้งที่ สามนี่ไม่ควร
His natural talent and ferociousness have certainly earned him cop.
มา อาร์ เค โอ เลยนี่
Bad spot for Nakamura.
มี skill แรปเบอร์ลาวเซอร์ด้วย
Two. He manages to kick out.
ทนได้ เลย
What strength!
แรนดี้ออตันตัวนี้นี่
Nakamura is still in this thing, refusing to let it end there.
ถ้าใครมีภาค ทู เค ยี่สิบสาม น่าจะ
Orton has ended so many matches with that, but it did not do the trick just then.
คุ้นๆก็ ภาคยี่สิบสาม เนี่ย ปลด ล็อกจากโหมด
Randy Orton has so many different ways to attack and punish his opponents, but Corey, what do you think will be Orton's greatest strength tonight?
showcase นะ แต่ภาคนี้ เนี่ย ต้องโหมด My Faction เท่านั้น
Well, it's gotta be Orton's ability to be three, four steps ahead of any opponent.
ถ้าใคร อยาก ได้ก็ มาฟาร์มเอา
Orton's as cerebral and methodical as they come, and that mindset is the key to victory in this one.
แอดกว่าจะ ได้ก็ เกลือไปหลายรอบอยู่
Thrown out of ringside and back to the mat.
แต่ได้มาละ ชิวๆละ แต่แมตช์นี้ไม่ชิวเท่าไหร่ห้ามเผลอ มา
Uh-oh.
ใส่เลย
Out to dry.
ดี ดี ที โอ้แตกด้วย
That was a good shot, and it looks like Nakamura might be bleeding.
แต่พี่เก๊กนานมากแม่ ดูจนลุกอ่ะมัด อาร์ เค โอ เลยพอดี
From out of nowhere.
โกด
Picture perfect.
ติดเชือกไหมไม่ติด
Two count. Ah, kick out, kick out at two.
โอ้โห ทนได้
Pure instinct from Nakamura to get the shoulder up.
แต่หัวส้มแล้ว มา ค่อยๆอัดไป
If Shinsuke gets to his feet, you'll see even more of that instinct.
โอ้โห นาชินก็ไวนะ
Orton is going to have to keep his composure moving forward.
เดี๋ยวตาต่อไปเล่น
He thought he put him down with that one, and now he's got to think of another way.
พี่ฟินเดี๋ยว ไอ อีเวนต์ต่อไป
Slam.
ไอตัวละครที่เราต้องสู้ก็ฟินบาเลอร์นี่หว่า เจอตัวเองอ่าจัดไป Multiverse Match
What is the Viper planning next?
จบตานี้ก่อน
Uh-oh, familiar offense by Orton.
เอาไปอีก
Opponent draped over the middle.
ดี ดีที
And talk about giving a D D T with authority.
รีบ กดพี่เอ้ยเก๊ก โคตรนาน
Orton putting his knowledge to good use with a precision strike.
เลย ไอ้ภาคที่แล้วมันก็ไม่ขนาดนี้นะ
Here he goes for the win.
ใช้สปริง เอ อเรียบร้อย
Stopping the ref's count at two.
ตามเป้า
Now is not the time to wallow in disbelief. Pressure must be kept on.
เดี๋ยวใส่ อาร์ เค โอ
He foiled.
เผลอโดน นี่ อะไรนะ อาร์ เค โอ out of nowhere เออ โดนเมื่อไหร่ไม่รู้ กดไปแล้ว เรียบร้อยครับ
Emphatic victory.
ล้างแค้น <laughs> นี่
A triumphant showing for Randy Orton.
นี่ ว่ากันว่าเป็นแรนดี้เวอร์ชั่น
The Viper's bite was too much in this one.
ที่ ร้ายกาจ ที่สุดเลยมั้ง ปี สองพันเก้า
Orton showing why the Apex Predator is one of the most feared figures in sports entertainment.
เนี่ย มีความแบบ โรคจิตด้วย ตั้งโหด โอ้ชนะเว้ย เก๊กหน่อย ไปดูอีเวนท์ที่สองกัน ไปเจอกับพี่ฟินบาเลอร์ เอ แอดเปลี่ยนใจละ เจอแลนดี้นี่แหละ อืม แลนดี้รับจบครับ ก็เจอกับกาแล็กซี่โอปอ
A third-generation wrestler, Randy Orton has proven himself time and time again as a paragon of a superstar.
เจอแรงเท่ากัน เลย มาพี่โหน่ง เจอพี่ต้นเออ
Very few superstars look as relaxed and at home in the ring as Orton.
โอ้พี่ตั้น โดนเอื้อ ใจเย็นไอ้ น้อง
Like you said, Cole, he was born for this.
ใจเย็น โหน่งเออ
I don't think there's anywhere he'd rather be than in the ring tearing opponents.
นี่ ไอ้แลนดี้ออตันนี่เห็น
That natural talent ferociousness have certainly earned him confidence.
บางเพจ มั้ง เขาทำหน้าเทียบกับ
We'll see if he carries that into the ring here tonight.
ใครรู้ ไหมครับ
His opponent, of course, is an ultra-aggressive Finn Balor.
เขาเทียบกับมัมจกมกครับ แลนดี้เป็นพี่
He really just cut the humanity out of himself when he joined the Judgment Day.
หม่ำ ไอพี่ฟินเป็นพี่โหนง เออ
I would say he found his purpose, Saxton.
ใครเป็นพี่เท่งดิ
Balor's always been aggressive.
<laughs> ลิโคเท่ ง
What he has now is a higher purpose.
ไอคนนั้นย้าย
It's really helped him focus that aggression and become the best version.
ค่ายแล้ว โอ้ย เก๊กนานมากพี่
Quickly, the cover.
กด จะนอกเรื่องเกินไป
And he powers out.
อู้ยยัง
You have to think this battle is starting to weigh down on him.
ถ้า ทะลึ่งโดนนับสามนี่เฟลนะเนี่ย <laughs> แต้มยังไม่ ถึง
He knew that was coming.
ต้องแต้มถึงอะโหมดนี้
Into the corner he goes, a perfectly placed target.
โอ้ โดนพี่โหน่งปั๊มเอื้อ เจ็บกระเดือก
The W W E Universe is pouring more fuel on his fire right now.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น มา
Finn able to get out of the way.
โอ้โหโคตรไว อุ้ยบล็อกทัน
Uh-oh. I had that well scouted.
การ์ดฟินบาเลอร์แอดก็ได้ไปแล้วนะจาก
R K O out of nowhere.
คลิปที่ แล้ว ตอนแรกว่าจะใช้
Orton might take it here.
เปลี่ยนใจโค้งสุดท้ายพอดี
Oh, he gets the shoulder up before three.
<laughs> ใช้แลนดี้
A truly extraordinary kick out by Finn Balor.
ให้แลนดี้รับ จบ
The Viper cannot believe this.
มา อืมต่อยหน่อย
That should have ended this match, but it continues.
เน้น เน้น เน้นเน้นเออ โอ้
Oh, that might have just broken something.
ยหัก แขน
Counter from Orton.
อืม เยอะแล้วเยอะแล้วโหนงเออ เยอะ แล้ว
Answers back on Orton.
บะหมี่โหนงเออน้ำซุป
Just breaking down the opponent.
หมา
Big elbow.
<laughs> ว่าไปนั่นเอ้ย
He's going for the pin.
อุ้ยกด
This could be it.
อุ้ย
Into the pay window.
อื ม ใจเย็น
Quick count out after one. Still has a great amount of fight in them.
ไม่เย็นใช่ ไหม ไม่เย็น เดี๋ยวพี่จัดให้
Not going to let it end like this.
ฮอตสตันเสร็จตูละ หวานเจี๊ยบขอเป็น signature แล้วกัน
The Viper with further plans in mind.
ไอ้ signature ใส่ลีลา รีบรีบใส่ก่อน
Patented offense
มา
with the...
ดีดีทีโอ้ โหแตกทุกคนเลยเว้ยโดนท่า
And planted them with a well-executed D D T.
นี้ไปเนี่ย
And Orton proved he's as lethal as ever with that attack.
เป็นท่าที่อันตราย เก๊กนานมาก
This could do it!
กดเลย อืมใช้สปริงอย่างนี้หวาน
No, stops the count at two.
เจี๊ยบ
He just won't give up.
เดี๋ยวพี่โหนงพี่จัดให้แบบช่ำๆเอาแบบพิเศษ ใส่ ไข่
Can you miss it? Power slam by Orton.
เดี๋ยวเอาใหม่นะเมื่อกี้มันระบบมันกดไปเอง มา เอาแบบนี้นี่
Out of nowhere.
อาร์ เค โอ แบบ
Balor's in a terrible predicament.
แบบโยนเออ กดเลย
Shoulders down.
หลับไปซะโหนง เออ เรียบร้อย
And this one is over.
พี่จะได้กลับไปหาเมีย โอ้ย แมตช์นี้
Here is your winner,
คือ
Randy.
ก็สนุกดี แต่ แอดภาคอะไรไม่รู้ ช่าง มัน
Finn Balor just falling short tonight,
ก็เป็นว่าได้
suffering quite the loss. We know Finn Balor has the skills, all the tools, all the talent, but tonight was simply not the Prince's night.
หก พันแต้ม โอ้ เยอะมาก เยอะจนไม่กล้า ใช้เลยเฮ้อ ไปเหมาบะหมี่โหน่งมั้ยเนี่ย พอเหอะ เก๊กท่าเดิม แรงกระพือปีก จะเป็นแรงหรือเป็นแย้ เอาสักอย่าง เออจริงๆก็อยากจะเล่นอีเวนต์นี้ด้วยนะ แต่แอดก็ ยังไม่ได้การ์ดไอ้แอ็กเซียม อาจจะ ไม่ได้เล่น แต่ว่าหลังไมค์เดี๋ยวแอดจะพยายามฟาร์มเรื่อยๆ ถ้าได้เดี๋ยวทำคลิปมาให้ดูแน่นอน ก็จะปลดล็อกเนี่ย การ์ดแชทเกเบิลสิบหก แต่แอดมินก็ปลดล็อกไปแล้วนะ จากการ์ดใบเก่าๆ ไอตัวเนี้ยย้อมมาบ่อยมากแชทเกเบิลสิบหก ย้อมมาหลายเวอร์ชัน โคตรย้อม เดี๋ยวไปดู upcoming อู้มี ชินซุเกะนากามูระ birthday นะ อีเวนต์วันเกิดนะชิน เออเอาเรื่อง ก็ไอ เรื่องการ์ดใหม่ๆเนี่ย ถึงจะไม่มีก็จริง แต่ว่าอีเวนต์เขาก็ยังอัพนะนี่ เนี่ย ก็ตามที่แอดพูดไปตอนต้นคลิปเนาะ เขาก็ run จนสิ้นปีแหละ ปีหน้าก็ปิดโหมด ปีนี้ก็ยังให้เล่นอยู่ นี่อีเวนต์ birthday เดี๋ยวรอดูเดือนหน้านะ เผื่อมีการ์ด Persona เนี่ย เอาเฉพาะเดือนเนี้ยก็มีเนี่ยเชมัสศูนย์เก้า มีลาเคลโรดิเกต ดี เอ็ม นี่ Persona แล้วก็นี่ด้วย อิชิบันฮองโฮเกน แล้วก็ตัวนี้ด้วย ก็เหมือนจะทิ้งทวนแบบ ให้ปลดล็อกการ์ด Persona นะ เอ้ยลืม ลืมดูรางวัล มาดูรางวัลวันเกิดอาชิน ก็จะเป็นโอ้โห เป็นแพ็คการ์ด สามแพ็ค ถ้าเด็ดสุดก็ สองแพ็คนี้ ไอ้แพ็ค Royal Rumble ก็ มี การ์ด The Rock ที่เป็น Persona ให้ปลดล็อกอยู่ แล้วก็อันล่าสุดนี่เลย Soul Provider สอง ส่วน Extreme สอง นี่ drop กว่าเพื่อน เพราะว่ามัน ไม่มีการ์ด Persona นะ เอาไว้เก็บสะสมการ์ด อืม ก็ประมาณนี้ก็ถือว่า มีอะไรให้ทำอยู่ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยว ลากันด้วย การโชว์ตัว Randy Orton ศูนย์เก้า นะ เดี๋ยวไปโชว์ในโหมดปกติให้ดูเลย เป็นการเปิดตัวส่งท้ายคลิปนี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ จะเป็นอีเวนต์อะไรรอติดตาม ก็ลาตรงนี้เลย Goodbye ครับ
The Viper is ready.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Saint Louis, Missouri, weighing in at two hundred forty-five pounds, Randy Orton!
A chill is in the air. The cold, calculated nature of Randy Orton is about to be on display. The Viper is a superstar who does not play well with others.
Evil intentions in mind tonight, I can guarantee you that.
Yeah, Orton always knows when to strike and when to strike first. Every generation, someone comes along who's simply so much better than everyone else. They just make it look easy. Randy Orton is that someone. He was born into greatness.